สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมบอม B Mile Route นะครับ วันนี้เราจะไปขี่รถเล่นกับเพื่อนๆกันนะครับ ขี่รถเล่นกับเพื่อนๆทำไมต้องแต่งตัวขนาดนี้ไม่ใช่หรอ พอดีว่าวันนี้ทาง Touratech ครับ Touratech Thailand นะครับ เขาจะเปิดโกดังนะครับ ให้เราเข้าไป เยี่ยมชมแล้วก็มีของลดราคานะครับพอยของวันนี้นะครับที่เขาจัดงานหลายๆท่านน่าจะทราบนะครับ ก็คือ มีการนำ GS หนึ่งพันสามร้อย มาโชว์ด้วยนะครับ เป็นคันจริงนะ ก็เลยว่าจะนัดกับแดงกับแบงค์นะครับ และน้องเจนนะครับ ไป ดูซะหน่อยว่า GS หนึ่งพันสามร้อย ของจริงมัน แหลมแค่ไหนนะครับ ในตัว หนึ่งพันสองร้อย อ่ะ เราก็เห็นจากแดงแล้วเนาะ เออ คันจริงเราก็ได้ไปสัมผัสได้ได้ไปขี่แล้ว เออ เราอยากไปเห็น หนึ่งพันสามร้อย มั่ง ถึงแม้มันจะแบบ ไม่มีโอกาสนะ ไม่มีโอกาสจะเอื้อมถึงนะครับ แต่อย่างน้อยก็อ่ะไปดูกันหน่อยแล้วกัน แล้วก็เผื่อว่ามีของลดราคาที่ Touratech ด้วยนะครับ ที่เราจะพอใช้งานได้ ไป ไปกันเลย <laughs>
ทำไมของเขาแม่งขาตั้งแม่งดูแข็งแรงกันจังวะ ขาตั้งกูนี่แบบ
ไฟได้มึกอ่ะ เอา ยูเทิร์นนะยูเทิร์นก่อน อืม เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครจำตรงไหนได้บอกแล้วกัน เพราะว่า อันนี้มัน auto ของ Google อ่ะ ยูเทิร์นนะจ๊ะยูเทิร์น อ่าฮะ อ่าโอเคใต้ยูเทิร์นใต้สะพานนะจ๊ะทุกคน เนี่ยแล้วมาเข้าเส้นเนี่ย ถึงแล้วโทรเทค จอดไหนได้บ้างเนี่ย จอดในร่มไงเนี่ย นี่ไงเนี่ยเต็นท์นี่ไง คือ เออ เอออย่างงั้นก็ได้
ไอ้เหี้ยรถลมอ่อนเปล่าวะ
ไม่อ่อนมันลื่น
ลื่นใช่ไหม สีแดงมันลื่น ไอ้เหี้ยดังฟิตเลยอ่ะอุ้ย
เป็นกันหมดเลย
ผมแบบเฮ้ยหรือว่ากูปรับโช้คมาเมื่อกี้
<laughs> หรือว่ากู
กูเลยโยกปะวะ
เอาโชค อ่านะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ Touratech แล้วนะครับ Touratech Thailand นะครับเอ่อฝนตกด้วยนะทุกคน ฝนตกแล้วก็ดีว่าเรามาถึงตอนมันหยุดแล้วนะครับก็เนี่ยมีที่จอดรถให้ทาง Touratech นะเขามีที่จอดรถสำหรับมอเตอร์ไซค์ไว้ด้วยนะครับ พวกเราก็จอดตรงนี้ เออ แล้วก็นี่ในงานของเขานะครับ หลักๆเลยเนี่ยธีมวันนี้ GS พันสามนะโอ้โหอยู่เต็มข้างในเลยนะครับ อยู่เป็นฝูงเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ วันนี้นะครับอย่างวันนี้เรามีผมมีผมคุณแดงนะครับ น้องเจแล้วก็เซลแบงค์นะครับ
สามมันอยู่ตรงนี้แต่ถ้าโซนขายของสินค้าจะอยู่ฝั่ง
อ๋อ
อ๋อโซนขายของ
เราจะดูตัวพันสามก่อนหรือว่าไง
ดูสิเราอยากดูคันจริง
มาขนาดนี้แล้วพี่ไปดูก่อนก็ได้
อ่ะวันนี้นะทุกคน เราพาทุกคนไป
อ่านะครับ ในโซนฟันเฮ้ยสวยอ่ะ
เนี่ยสีดำ
เนี่ยโซนฝั่งนี้นะครับ จะเป็นโซนของเอ่อ GS พันสามนะครับ ที่เขาจัดบูธโชว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของแต่งต่างๆนะครับที่ทาง Touratech ได้ออกแบบนะครับ แล้วก็มาจัดแสดงให้ชมนะครับ นี่เขามีการ test เนี่ยหลายๆท่านนะครับเริ่มรวมถึงตัวผมเองนะ ก็จะมองว่าอ่าสินค้าแบรนด์ Touratech อะมันแพงไหมใช่มันแพงครับ แต่มันก็แลกมาด้วยกับ
นี่แหละของมีโอกาส
เอ่อโอ้โห
ใส่หมวกสองใบ
กี่ลิตรเนี่ย
น่าจะหกสิบป่ะ
ใหญ่มาก แต่ว่าปี๊บข้างปี๊บข้างคุณจะเปิดไม่ได้นะ
เอาอยู่นะ เออสวยอยู่นะ
เนี่ยแต่เขาก็เลยเป็นแบบกระเป๋านะ
ใช่เจ๋งว่ะเอาไปมาสวยว่ะตัวพันสามนี่
นี่ครับจดทะเบียนจากข้างนอกแล้วส่งมาโชว์ที่ไทยนะ
นี่มาโชว์สองสีนะทุกคนสีดำแล้วก็สีสี trophy นะครับแต่จริงผมชอบสี trophy นะ
อ่ะเมื่อกี้เราคุยถึงเรื่องราคาใช่ไหมอ่ะทุกคนก็รู้แล้วครับว่า Touratech มันแพงแต่มันแลกมาด้วยกับคุณภาพนะครับที่มันแบบแข็งแรงนะเอ่อวิเคราะห์วิจัย อาร์ แอนด์ ดี กันมานะครับ นี่โอ้โหเขาแต่งเต็มมากเลยมีกระเป๋ากระเป๋าใส่ตรงแฮนด์นะผมอันนี้ส่วนตัวผมมองว่ามันอาจจะเทอะทะไปหน่อยนะอันนี้กระเป๋าล็อกถังเป็นอ๋อเป็นตีนตุ๊กแกอ่าโอ้โหดูดิ material อะไรมันแข็งแรงมากอะครับนี่ปั๊มปั๊มเดิมโรงงานนะแต่แบบดูมันแข็งแรงอะดีอะอ่าอันนี้นะครับให้ดูแผลให้ดูแผลของตัวแฮนด์จับของตัวพันสามนะครับเผื่อใครอยากรู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงอันนี้ก็ของแต่งนะครับของแต่ง Touratech เป็นที่บังบังไมค์นะครับก็คือบังแดดได้นิดนึงอ่าบังแดดอันนี้น่าจะกระจกแต่งได้มั้งนะเออกระจกแต่งนะครับ
นี่ดีกว่า
กระจกของแต่งอันนี้
อ่านี่น่าเป็นชิลตัวยาวมีตัวเสริมมีตัวเสริมความสูงด้วย
เฮ้ย อ่า
ชิล
อ๋อครบชุดเลย ใช่ไหมอันนี้ยกชิลอ่าใช่ใช่ใช่โอ๊ย
ใช่เสริมเป็น โอ้ยกรอบ กรอบเรือนไม้ของแต่ง
บังบัง
Touratech บังแดดอ่ะ
ใช่
แล้วก็มีบาร์ไว้ติด จี พี เอส
ไอ้คุณอันนี้
กระเป๋าติดแฮนด์โอ้โห
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
เอส โอ เอส
รถคุณมีไหมแบบรุ่นเก่าไม่
ไม่มีไม่มี น่าจะแบบเอาไว้กด
คล้ายๆรถยนต์เลยปะใช่ไหม
ฉุกเฉิน ช่วยเหลือน่ามันน่าจะส่งสัญญาณไปที่ดาวเทียมอ่ะแล้วก็ส่งไปที่อะไรก็ตามที่จะช่วยเหลือเราเออ
อ่า ศูนย์บริการคล้ายๆเหมือนเมืองนอกใช่ไหมแต่ปกติมันจะมีรถยนต์
อ่าคล้ายๆรถยนต์อ่ะ ที่พอเราเกิดเหตุแล้วเอออาจจะแบบว่า
เออ เฮ้ยแต่รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เรามีด้วยอ่ะ
สามารถกดได้ เออ
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ยัดมาเต็มมาก
แต่น่าจะต้องเชื่อมต่อ Navigator ของของ บี เอ็มเลย
อืม
น่าถึงจะใช้ได้
โอเค
เออไปมาตัวจริงสวยครับทุกคน
สวยมาก
ขอโทษที่สบประมาทครับ ตัวจริงสวยไง
คือในรูปเราจะรู้ว่ามันว่ามันเพรียวมันผอมเออ
มันไม่มีมิติไงในรูปมันไม่มีมิติ
ใช่
พอมาดูตัวจริงปุ๊บเออรถมันมีมิติให้เราเห็นก็เลยรู้สึกว่า
สี triple black
นี่จะเป็น
อ่ะมา นี่ครับนี่ก็จะเป็นเอ่อใน อุ้ยรุ่นบุกเบิก GS นะครับนี่ ผมไม่ทันนะผมไม่มีความรู้อะไรเดี๋ยวผมให้ดูนี่ใครทราบว่ารุ่นไหนนะครับคอมเมนต์บอกกันได้อันนี้ เอฟ แปดร้อย นะครับ เอฟ แปดร้อย GS ปีไหนอ่ะน่าจะปีเก่ามากๆของแต่ง Touratech เต็มคัน นะฮะโชคด้วยโอ้โหต้นเบลเลอร์เลย เอ่อ นี่ก็ใช่ไหมนี่ก็ นี่ต้นตระกูล GS ปะเนี่ยใช่ไหมแถวเนี้ย เยดโตไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่รู้อ่ะไม่รู้จักอ่ะ อันนี้บ็อกเซอร์ เหมือนสองข้างเหมือนกันปะ โอ้ นี่ทุกคนอือหือ อ๋อแต่ก่อนมันอ้วนอย่างนี้เลยนะมันอ้วนแบบ
นี่เป็นตัวติดหลังรถครับ
ฮะ
ตัวติดหลังรถไหม
ติดหลังรถคือ
ติดหลังรถยนต์แล้วแบกไปใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่อืมไม่ใช่ครับอันนี้เป็นที่ยกอย่างนี้เลย
ยกเฉยๆยกโชว์
ยกโชว์เฉยๆนี่เราทำที่บ้านก็ยกเองได้นะครับ
ได้ อันนี้เขาเขาบอกว่ายกคนเดียวได้นะวิธีเนี้ยเออ
ก็บัมไง
เจ๋งว่ะ
ก็ยกคนเดียวได้
ปัญหาคือยกทำไม
<laughs> ล้างรถ
บางทีพี่อาจจะแบบอยากไม่นี่ไงอยากเปลี่ยนล้อเองอะไรเงี้ย
อยากเปลี่ยนล้อเอง
<laughs>
กูรู้เลยอยากเปลี่ยนล้อเอง
เออแบบว่าแบบอยากงัดล้อเองอะไรเงี้ย
อ่านี่ ในงานเขาก็จะมี GS นะครับ โชว์ใส่อุปกรณ์แต่ง
ใส่พวกเครื่องมือยาง
เนี่ยชอบอันเนี้ยกับตรงเนี้ยเหมือนกันนะที่ที่ซ่อนเป็นกล่อง
เนี่ย ผมจะใส่ มันเอาไว้ใส่พวกประแจไง
ใช่ใช่ที่เก็บของตรงเนี้ยนะทุกคน
เออ
มีล็อกด้วย อันนี้ก็เนี่ยไว้ใส่ถังน้ำมันเล็กๆแบบ
ถังน้ำมันสองลิตร
สองลิตรช่วงแค่แบบฉุกเฉินฉุกเฉิน
สองลิตรนี้ไปได้แค่ในกรุงเทพ
ซ้าย
พันสอง นี่ครับ แล้วเขานี่ทุกคนเห็นไหมเนี่ยเขาโชว์นะครับเนี่ยตัวนี้ขายนะครับ ไม่ใช่ <laughs> เขาเขาให้เขาให้นั่งเขาให้นั่งเขาให้นั่งไม่ได้ขายนะแซวแล้ว เออ นี่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ History of เอ่อ GS เลยนี่ เออ นะครับ อันนี้เป็น อะไรเนี่ย Honda เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ ตัวเก่า ใช่ตัวแรกไหมครับทุกคน อืม เอาก็สวยดี นี่ใช้มาอย่างยาวนานนะครับ ตามอายุการใช้งานนะ อ๋อ นี่ขาจับขาจับ จี พี เอส ของเขา อืม Touratech เรียกได้ว่ามีแทบจะแบบครบทุกอย่างนะครับ cover ของสาย Adventure เลยนะครับ อืม นี่ครับ แต่ละตัวนี่คือผมเกิดไม่ทันแล้วไม่รู้จักเลยนะครับ ใครรู้จักนะ รุ่นไหนคันไหน คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ช่วย แนะนำ แนะแนวให้ข้อมูลกับผมหน่อยนะครับ ด้วยความที่เราเป็นคนที่ผมเพิ่งเข้าวงการนะครับ ก็เลยไม่มีความรู้มาก ไม่ได้แบบ เออทราบว่าแต่ละคันมีประวัติอะไรไง ใครทราบเนี่ยบอกได้นะครับ คอมเมนต์บอกได้เลยนะ อืม แต่ละคันสุดๆ เรียกว่าเหมือนตัวพ่อของเขาเรียกพ่อทุกสถาบันวะ <laughs> อ่า อันนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของของแต่งพันสามที่ทาง Touratech เขามีจำหน่ายแล้วนะครับ ก็คือหมายถึงว่าถึงแม้ตัวพันสามในไทยยังไม่มีนะครับ อ่า แต่ว่าเนี่ยเขามีราคาคร่าวๆมาแล้ว เขาออกเขาเรียกว่าคอลเลกชันมาแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูหลาย มีเยอะมากๆนะครับ นี่มีราคาแปะด้วยนะ ใครอยากรู้ราคาอันไหนเนี่ยลองพอสดูได้นะเดี๋ยวผมพยายามไล่ให้ ช้านะครับ เออ นี่นะครับ เขามีของแทบจะครบทั้งคันแล้วนะครับ เรียกว่าแทบจะครบเลยครับ ครบ เต็มคอลเลกชันไปเลยนะ ถ้าแต่งทั้งหมดเนี่ยก็จะเนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่ราคาจะเป็นตรงสื่อสีแดงๆนะ ไม่รู้เห็นไหม เออ นี่ครับ นี่คือโซนของแต่งของ GS พันสาม ที่เขาเอามาโชว์นะครับ แค่จับก็รู้แล้วว่าแบบดีอ่ะ อืม อื้อหือ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ แต่งเยอะน้ำหนักรถที่รถต้องแบกรับก็เพิ่มขึ้นไปด้วย มันอาจจะแบบทำให้รถหนักขึ้น นะครับ ไม่หนักขึ้นนิดนึงอ่ะ หนักขึ้นชิบหายเลยแหละ <laughs> ถูกถูกต้องไหม โอ้โห เจน อันนี้ทุกคนหนักมาก กาด กาดท้องเครื่อง โคตรหนัก
โอ้ สี่โลได้มั้งสามโลได้มั้ง
หนักจริง
งาน Touratech
ครับ
ครับ งาน Touratech เอาเล็บ ขูดตรงนี้
อืม
ขูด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 แล้วมาขูดขูดขูดตรงนี้ แล้วถามตัวเอง
อ๋อ
คนละ feel เลย
อ่า
อันนี้ผิวใช่ไหม
เออ ผิวใช่ ความหยาบความกระด้างมันไม่เหมือนกัน
อ่าอืม
อืมอันนี้ละเอียดกว่าเยอะเลย
แล้ว
ใช่
แล้วอีกนิดนึง ถ้าสังเกตหน่อยนึง จะเห็นความมันวาว
อ่าใช่ความ
อ่าใช่
elegant นี่คนละเรื่องเนี่ย
อันนี้ชัดเจนเลย สีความเงาความมันชัดคนละเรื่องเลย
อ่า
เห็นไหมเด็กคนละเกรดกันนะ
อันนี้มันก็จะไปเสริมให้รถเป็นยังไงบ้าง
เออ
ตอนนี้ถ้าเรามองว่าถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ เออมันถ้ามันวันมันเงาก็คือเฮ้ยดูแม่ง elegant เลยอะนะหรูอะ
อืม ครับ
เออหรูดูดีขับให้รถมันสวยงาม อันนี้ก็คือเป็นเป็นมุมมองที่Touratech เขามอง
ครับ ครับผม
พอเห็นภาพ
ครับผม
การรับแรง
ครับ
นะฮะ เมื่อกี้ผมลองทำดูว่า เออ เอาลงมาแล้วเนี่ยมันแนบพื้นยังไง
ครับ อ่า
นะครับนะฮะแนบพื้นยังไง แต่ว่าทาง โอ อี เอ็ม เนี่ยเขาก็มีแผ่นปิด นะฮะ
อ๋อ ครับ
นะฮะแผ่นปิดนะครับแผ่นปิดอยู่อ่ะลองดูฝั่งนู้นนะฮะ
อืม อ่า นี่เป็นแผ่นปิดด้านล่าง
อ่า อ่า ปิดด้านล่าง ตอนนี้เรามาดูฝั่งนี้ฮะ ที แต่ว่าปิดด้านล่างเนี่ยเขาปิดด้วย steel sheet
อ่า
นะครับ แต่ว่ามีชิ้นนี้
อ่า
นะฮะป้องกันไว้อีกหน่อยหนึ่งอ่าตอนนี้มาดูตรงนี้นะครับ หนึ่งจุดสองจุด สามจุด แล้วก็สี่จุด
อ่า นี่ของ Touratech
ครับ อ่าตอนนี้เรามาดูลายเส้นนะครับ Touratech เส้นนี้วิ่งออกมาอย่างนี้ วกกลับ
ครับ
โอเค นะฮะ แล้วเส้นนี้ วิ่ง protect ด้านล่างนี่
อืม
เส้นนี้ออกมา protect ด้านข้างนี้
ครับ
ตัวนี้ทำออกมา protect ด้านหน้ากับด้านข้าง
ครับอืม
นะครับ
แผ่น
ตรงนี้ ด้านหลัง เพราะฉะนั้นด้านหน้ากับด้านหลังนี่ protect หมด
ครับ
โอเคนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นลายเส้นพวกนี้สำคัญ
ครับ
เวลาเราเอารถเนี่ยล้มลงมาเนี่ยไอ้นี่มันจะลอย
ครับ
ขึ้นอย่างนี้มากกว่า อันนี้มาดูTouratech Touratech เนี่ยมันจะมีองค์ประกอบตัวนี้หนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้น นะฮะ แล้วก็ชิ้นดำชิ้นล่าง
อืม
การทำงานเนี่ยตัวนี้เป็น stainless steel
ครับ
ซึ่งถูกออกแบบมาแล้วให้มีการงอ นะครับ แล้วตัดนะฮะ เนื่องนอกจากลดน้ำหนักแล้ว มันยังทำให้ตัวมันเอง
มันบิดได้
บิดได้
เออ
แล้วในขณะที่มันบิด แรงมันก็จะถูกส่งเข้าตัวน็อต
ครับ
น็อตไปยึดยึดกับไอ้แท่นไอ้ไอ้ตัวแท่นเครื่องเครื่องเป็นเครื่องหล่อ
ครับ
ครับ อ๋อ
นะฮะตอนนี้ถ้าแรงมากๆนะฮะแรงมากๆนะฮะมันก็จะบิดแล้วก็กลับมาบิดกลับมาแต่ว่าไม่เสีย เอ๊ะไอเรื่องของ stainless steel ก็เกรดสำหรับ ซึ่งเขาเลือกเขาเลือกหมดอะว่า stainless steel อลูมิเนียมน้ำหนักเบาแต่ resilient
ครับ
resilient ก็คือว่ามันคืนตัวได้แต่ว่าไม่ใช่ยืดหยุ่น
อืม อืม
อ่านะมันมันมัน feel ว่ายืดหยุ่นนะแต่ว่ามันจะอีกศัพท์หนึ่งมันไม่ใช่ flexible แต่ว่ามันเป็น resilient นะฮะ
ทาง Touratech ครับ ทุกชิ้นทุกงานทุกส่วนนะครับ ของตัว Crash Bar หรือตัว rack อะไรก็ตามอะ มันมีการคิดมีการ อาร์ แอนด์ ดี มีการ มีการ เอ่อ วิเคราะห์วิจัยมาแล้วนะครับ ว่าทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ครับ อ่ะ แน่นอนล่ะ มันตอบโจทย์ต้นคลิปเลยที่เราบอกว่าราคามันสูง ราคามันสูงเพราะอะไร เพราะอย่างนี้นะครับ มันมีการ อาร์ แอนด์ ดี มันมีการคิดทุกส่วนนะครับ อย่างเนี้ย rack หลังนะ คร่าวๆจากที่ฟังเขานะ ก็คือว่า ไอ้เราที่บอกว่า เฮ้ย เฮ้ย มันจุดยึดมันเยอะจังอะ ข้อต่อมันเยอะ มันจะแข็งแรงไหมอะ มันจะแบบว่ารับน้ำหนักได้ดีไหม แต่ แต่สิ่งที่เขาบอกว่า ไอ้จุดข้อต่อพวกนี้แหละครับ ที่แต่ละอันที่มันสามารถให้ตัวได้ แล้วใช้ค้อนปอนขันเนี่ย มันมีหน้าที่ของมัน มันมีการคอยกระจายแรงกระทำที่มันแบบไม่ว่าจะล้มหรืออะไรเงี้ย ให้ออกออกไปทุกส่วนโดยที่ มันส่งต่อไปหาเฟรมรถ ส่งต่อไปหาเครื่องได้น้อยที่สุด อ่า เท่าที่มันจะสามารถทำได้นะครับ แม้แต่เนี่ย อ่ะ อย่างอันเนี้ยที่เขาบอกเนี่ย อันเนี้ย มันเป็น เห็นไหม ว่ามัน มันเป็นเบ้าแบบนี้นะครับ เนี่ย อันเนี้ยไม่ใช่ว่าทำเอาสวยอย่างเดียวนะ เนี่ยแหละครับ ที่เขา อาร์ แอนด์ ดี มันรับน้ำหนักได้ มันให้ตัวได้คม มันงอได้ พูดง่ายๆ เออ มันช่วยซับแรงก่อนที่มันจะไปถึงเครื่องนะ ทุกคน อืม แล้วก็ position ไอ้รูปวงรูปแบบอะไรเงี้ย เออ เนี่ย อย่างที่ตอนแรกอ่ะ ผมก็จะมองว่า เฮ้ย ราคาแพงอ่ะ มันก็คงแบบใช่ แค่เกรดวัสดุอย่างเดียวที่ดีกว่าละมั้ง อ่า แต่พอแบบวันนี้ได้ ได้มาฟังนะครับ ทางวิทยากรเขาอธิบายแล้วก็แนะนำก็คือว่า มัน อาร์ แอนด์ ดี ทุกส่วนนะครับ ไม่ว่าในข้อต่อเนี่ยที่ทำมาว่าทำไมต้องประกบกันสามชิ้นแบบนี้นะครับ เออ มันมีเหตุผลของมันนะครับ แล้วทำไม เอ่อ ตัวเนี้ยเห็นไหม มันต้องงออย่างนี้ มันคิดมาแล้วครับ มันคือการให้ เอ่อ ให้ตัวกระจายน้ำหนักแบบ เป็น step step อะ อ่ะ อย่างแรกอะก็เข้า สมมติเข้านี่ใช่ไหม อันนี้มีการให้ตัวแบบสไลด์ได้ อ่า เพื่อแบบแรงมันจะได้แบบหายไปนิดนึงอะไรเงี้ย ก่อนเข้าเครื่องหรือเฟรมเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย มันมีการให้ตัวคือมันคิดมาหมดแล้วจริงๆนะครับ เพื่อ ให้แบบให้มันส่งผลกระทบต่อรถ น้อยที่สุดนะครับ เท่าที่เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะ Touratech ครับ มันคิดมามากๆ คิดเยอะด้วย เข้าขั้นคิดเยอะด้วย เหมือนโรคจิตอ่ะ เออ เหมือนโรคจิตในการแบบคิด crash bar แบบ เอ้ย โรคจิตในการแบบ อาร์ แอนด์ ดี เอาให้แบบสุดเท่าที่แบบความรู้ ของคนคนหนึ่งอ่ะ <laughs> จะสามารถทำได้นะครับ เออ โอ้ part นี้มัน อันนี้มันเป็น part ที่มันลงลึกนะครับสำหรับในตัวของที่ทางเขาอธิบายนะครับ ผมก็อาจจะให้ดูคร่าวๆนะ ไม่ไม่ไม่ได้ให้ฟังเยอะเพราะว่า รายละเอียดมันเอ่อมันต้องตั้งใจฟังแล้วมันต้องแบบเก็บ detail ให้ทุกเม็ดนะครับ ให้ดูเป็นอ่าไฮไลท์คร่าวๆแล้วกันนะว่าแต่เวลามาที่เนี่ย มีพี่เขามาให้คำแนะนำแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับสินค้าผลิตภัณฑ์ของ Touratech ด้วยว่าทำไมมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้แบบอย่างเนี้ยก็ตอบคำถามไปแล้วว่าทำไม Touratech ถึงแพงกว่าชาวบ้าน แล้วทำไมเราถึงต้องเลือก Touratech นะครับ ผมคิดว่านะถ้าเขาจัดอย่างเงี้ยน่าจะมีแบบคนมาให้คำแนะนำอธิบายเราสามารถถามเขาได้เลยว่าเออถ้าอันนี้ออกแบบยังไงนู่นนั่นนี่ยังไงอะไรเงี้ยครับอย่างวันนี้ได้ความรู้มากๆเลยว่าทำไม Touratech ถึงต้องคิดเยอะขนาดนี้นะครับเราห่วงรถเรามากแค่ไหนเขาก็ห่วงไม่ต่างกันนะเพื่อให้ความมั่นใจแก่ลูกค้าทุกคนนะครับเอออย่างนี้ก็เคลียร์มากๆเลยโอเคแหละ มันไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องเก็บเก็บเงินซื้อ Touratech มันต้องนู่นนี่ Touratech นะครับในมุมผมนะ ผมจะมองว่าถ้าคุณไหวคุณมีกำลังคุณสามารถคุณผมแนะนำ Touratech นะครับอ่าแต่ว่าถ้าคุณกำลังทรัพย์ไม่พอ ถ้า ยังไม่ไหวก็ไปตามกำลังงบนะ เพราะว่าการสำหรับผมอ่ะผมก็เคยผ่านจุดที่แบบเอ้ย เราถีบตัวเองจนมากแบบเราไม่มี เงินไปทำอะไรต่ออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมันอึดอัดนะ เรา เลือกตามที่กำลังทรัพย์ที่เรามีก่อนนะครับ แล้วก็เราค่อยพัฒนาในอนาคตก็ได้ขอให้มันมี ปกป้องรถของเรานะครับ ปกป้องมอเตอร์ไซค์ที่เรารักนะครับ อย่างน้อยๆก็มีก็แล้วกันเนาะแต่ถ้า ใครมีกำลังถึงเงินเหลือนะครับ สามารถ จ่ายได้ไม่อั้นนะครับ แนะนำยังไงต้อง Touratech จริงๆครับผม ไปเดี๋ยว part สำหรับ ตัวโชว์พันสามนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินช้อปปิ้งดูส่วนลดราคาอีกโกดังหนึ่งนะครับ อันนี้อีกอาคารหนึ่งใช่ไหมอีกอาคารหนึ่งที่ไว้
อันนี้อันนี้อันนี้เราสามารถยืนได้แบบฟินๆเลยข้างในเพราะมันเย็นมาก
แอร์ใช่ไหมเออ
ห้องน้ำก็อยู่ข้างในนี้นะ ว้าว
ว้าว Touratech
ไปครับทางขวาเลยครับผม
เฮ้ย มีโปรโมชั่นอยู่
เฮ้ยสีส้มเท่อะของทำมันของ เค ที เอ็ม อ่ะ
เออ สวยว่ะ
เออสีส้มเท่อะ
เออ แต่ เค ที เอ็ม ไม่อยู่กับเราแล้ว เฮ้ย นี่ไง
ไปแล้วเมื่อวาน
ชุด audio set นี่ ผมเหลือหมวกใบหนึ่งยังไม่ได้ติด
อ๋อเฮ้ย ซื้อเป็น mock up ไปไหม มีอะไรกันบ้างนะครับ มีสองชั้นเหรอ
อืม
หรือมีชั้นเดียว
ไม่รู้
ซื้ออะไรให้สาหร่ายดีอะ
สาหร่ายเหรอ
<laughs>
ไม่รู้อ่ะ แต่งไม่เป็นอ่ะ
มีตังค์ไหมล่ะ <coughs> โหย ชิว GS แดง
ไม่ได้ปิด
อันเบลเลอร์เลยชิว GS อ่ะ
อะไร
เนี่ย เนี่ย ดูดิ
อ๋อชิว GSA วะเนี่ย ชิวสูง
โหอันเบลเลอร์เลย อ๋อแล้วนี่ไง
อ๋อนี่ตีนเป็ดตีนเป็ด
อืม
นี่ที่กันข้างๆ
อ่า การ์ด
เข้าทรง
นี่เบาะอุ้ยสวย ตัวจริงสวยนะ
ดูเดนาปั้นเลย
เนี่ย สองชิ้นเหมือนของกูเลยพอดีเลย
ก็นี่รุ่นพันสองห้าสิบนี่โอ้ยเหี้ยนิ่ม
อืม อืม
นิ่มแบบนิ่มจัดเลยอ่ะจับดูดิเนี่ย
นิ่มจัด
กล่อง เครื่องมือ
อ่ามาแล้วเฮีย
นี่หมวก อ่า หมวก Touratech นะครับ แบรนด์ Touratech สารตั้งต้นน่าจะแบบแบรนด์ อ่า อืม อ่าน่ะนั่นแหละ ไม่พูดแล้วกัน ทุกคนก็น่าจะ รู้ ผมไม่รู้ว่ามันอาจจะพูดไม่ได้ไง ก็เลยขออนุญาตไม่พูดแล้วกันนะ แต่รู้ผมรู้มาว่าสารตั้งต้นอ่ะเป็น แบรนด์อ่ะ สาร ดี เอ็น เอ มันอยู่ในทรงเลยนะฮะ ชุด Touratech เท่าไหร่ เท่าไหร่ เนี่ย สี่หมื่น สี่หมื่นได้ไหม แพงไหมอ่ะ สองหมื่นนะ แล้วไอ้ตรงข้อมือนี้เขาไว้ใส่อะไรกันเนี่ย เออ อ้าวเหรอ อ๋อ อ๋อ แล้วก็ดูมงดูแมป เออ เออ inner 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 ทั้งตัวเลย อืม อ่า นะครับ ทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ ก็นะครับของ อ่า ในตัวของ GS พันสาม นะครับ ที่เขามาโชว์เนาะ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ของแต่ง Touratech เนี่ย ค่อนข้างที่แบบครบครันนะครับ ก็ โอเค ได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ในส่วนของที่เป็นอาคารของเนี่ย ของน้อยไปนิดนึงนะครับ ผม อาจจะคาดหวังมากเกินไป ความหมายคือนึกว่ามันเป็นงานรถที่แบบเขาจะเอาของมากองรวมๆกันอะไรเงี้ย แต่โดยรวมเข้าไปก็คือมันก็เขาก็มีของให้เราเลือกนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยจะเป็นของ เอ่อ พวก GS พวก Tenere พวก Africa Twin อะไรเงี้ย เสียงผม เอ่อ vstrom หกห้าศูนย์น่ะ เออ มันไม่ค่อยมีของ มันต้องไปดูในเปิดในสมุดหน้าเหลือง เหมือนเหมือนสมุดหน้าเหลืองอะนะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าสนใจตัวไหนอะไรไง เดี๋ยวค่อยแจ้งสั่งกับทาง Touratech กันอีกทีนึง โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขออนุญาตเดินทางกลับแล้วนะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมบอมบีมาด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปหน้าจะไปไหนนั้น ไว้รอลุ้นกัน บ๊ายบาย นี่ เนี่ย เดินทางกลับ